สวัสดีค่ะ พบกับควีนปอและก็น้องสเปซอีกแล้วค่ะ นี่จ้า วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ วันนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ เราอยู่กันที่ห้องของเรา วันนี้นะคะแม่ก็จะมารีวิวคอกของน้องสเปซซึ่งมันแบบว่าจึ้งมากคือโอเค อันเนี้ยก็ได้ถึงวัยน้องที่จะต้องแบบเริ่มยืนเริ่มคลานแล้วเนาะ แล้วน้องก็จะไวมากดู <laughs> ดู ดูทำค่ะ อันนี้ <laughs> เป็นไงคะ กายกรรมของน้องสเปซค่ะ ความไวของน้องยิ่งกว่าความเร็วแสงซะอีกนะคะ คอกของน้องสเปซเราสั่งทำมาพิเศษจ้าจากเพจ Octopuslands คว่ำไปแล้วลูกฉัน <laughs> ชอบ เห็นไหมคะ น้องสเปซชอบมาก เพราะว่ามันนุ่มมากเลยค่ะ นี่มีเบาะไว้รองกันกระแทกของเด็กด้วยนะคะ คอกอันนี้นะคะ แม่ก็สั่งทำมาแบบว่าเป็นพิเศษ แม้กระทั่งลายแล้วก็ขนาดนะคะ เพราะว่าห้องที่แม่อยู่ตอนนี้ก็คือมันมีบริเวณจำกัดเนาะ เราก็อยากเอาแบบบริเวณที่แบบเป็นช่วงบริเวณหนึ่งให้กับน้องสเปซได้แบบลงมาเล่นในช่วงกลางวันอะไรอย่างเงี้ย แม่ก็สั่งทำพิเศษมาเป็นแบบนี้นะคะ ลักษณะของคอก และนี่จ้าที่พิเศษมากๆเลยก็ตรงนี้เลยนี่ น้องสเปซเนาะก็แปลว่าอวกาศเนาะแม่ก็เลยแบบจัดเต็มแบบว่าให้น้องเลยค่ะ เป็น feel อวกาศเลยค่ะ แต่จริงๆแล้วมันก็เป็นลวดลายที่แบบว่าทำให้น้องอ่ะได้แบบ มองเนาะ เพราะว่าช่วงนี้น้องก็กำลังมองกำลังแบบสังเกตอย่างเงี้ย ก็คือมันก็จะเป็นพัฒนาการอย่างหนึ่งของน้องเหมือนกัน คอกมีหลายแบรนด์ให้เราเลือกเนาะ แต่เราอ่ะก็เลือกของ Octopuslands เนี่ย เพราะว่าเขาอ่ะใส่ใจรายละเอียดมาก เขาแบบ detail แบบลงแม้กระทั่งแบบออกแบบทำ สาม ดี นู่นนี่นั่นคุยกับแม่ตั้งแต่ต้นยันจบ แม่ก็ประทับใจด้วย ที่พิเศษกว่านั้นนะคะแม่ก็สั่งแบบว่าเป็นพิเศษตรงนี้ก็คือมีประตูนี่จ้า ไม่ต้องแบบข้ามเข้าออกงี้ก็คือมีประตูนะคะแล้วก็มีล็อกได้ด้วยแล้วก็ตรงนี้ค่ะเป็นที่ระบายเป็นซี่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 แต่ก็แล้วแต่เรานะคะว่าเราจะสั่งแบบทึบหรือจะสั่งแบบนี้ก็ได้หมดเอาที่แม่แม่บ้านไหนสะดวกแบบไหนก็สั่งทำแบบนั้นได้เลยแต่แม่ก็คืออันนี้ก็คือแม่สั่งมาก็คือโอเคคือแบบ happy มากจ้า คอกอันนี้นะคะระยะในการสั่งทำนะคะก็ราวๆประมาณสิบห้าวันหรือตามคิวที่ทางเพจเขาจะมีคิวนะคะก็ลองไปสั่งกันได้นะคะที่เพจนี้เลยค่ะดีมากแม่แนะนำยี่ห้อนี้เลยค่ะ ที่แม่ทำให้น้องสเปซก็ชอบมากก็คือแนะนำเลยค่ะคอกยี่ห้อของ Octopuslands ถ้าใครสนใจก็ไปสั่งได้เลยนะคะตามไปเลยแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่ด้วยนะคะไปก่อนนะคะขอตัวไปเล่นกับน้องสเปซก่อนนะคะน้องสเปซไม่มีเพื่อนเล่นค่ะแม่ต้องเล่นกับน้องสเปซกันจ้าเอ